ใครอยากจัดการเอกสารผ่านออนไลน์วันนี้คุณน้ำสรุปวิธีการใช้งาน Canva Docs มาฝากกัน รับรองว่าถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้จบเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ พร้อมกับทดลองใช้ AI ใน Canva ในการเขียนคอนเทนต์กันด้วยนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับครูน้ำดีไซน์มีนะคะ เรียนรู้งานออกแบบกันในแบบ Design for Non Designer นะ แน่นอนว่าวันนี้คุณน้ำนำ feature ใหม่ของ Canva หรือ Canva เนี่ยนะคะมาอัปเดตกันนั่นก็คือ Canva Docs นะคะ ก็เป็น feature ใหม่ที่ใช้ในการจัดการเอกสารนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าคล้ายๆกับ Microsoft Word นั่นเองนะ คุณน้ำเลยสรุปว่าเป็น สิบ เครื่องมือที่ช่วยให้คุณจัดการเอกสารได้ในแบบโปร หลังจากชมคลิปนี้จบจะมีอะไรบ้าง พร้อมหรือยังคะ ไปเลยกันเลยแน่นอนว่าอันนี้คุณน้ำเข้ามาที่หน้า Home ของ Canva เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของเมนู Docs นะที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากนั้นเราคลิกเข้าไปเลยค่ะ เครื่องมือแรกเลยนะคะ ในการจัดการเอกสารเราสามารถที่จะตั้งต้นด้วยเทมเพลตเช่นเดียวกันกับการสร้างงานอื่นๆใน Canva มีเทมเพลตในการจัดการเอกสารมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนก็แค่กด replace เครื่องมือที่สองนะคะ เราสามารถที่จะดีไซน์หรือว่าเปลี่ยน headline ในส่วนนี้ได้นะคะ โดยเข้าไปที่แก้ไขรูปภาพหรือว่า edit design เราเห็นได้ว่ามันจะมีเทมเพลตทางด้านซ้ายมือเนี่ยให้เราเนี่ยเลือกใช้ให้เหมาะกับงานได้ด้วยนะคะ ในที่นี้คุณจะเลือกเทมเพลตนี้เนาะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปที่อัปโหลดนะ เพื่ออัปโหลดรูปภาพที่เรามีก็ได้นะ หรือว่าจะในคลังรูปภาพก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ดีไซน์นะคะ จัด composition ตัวหนังสือดีไซน์ต่างๆเลยนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็เพียงแค่กดเซฟทางด้านขวาบนนะ ดีไซน์ก็จะมาปรากฏตรงนี้แล้วนะคะ ไปต่อกันที่เครื่องมือที่สาม อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเปิดมาที่หน้าเปล่าเนี่ยเราก็จะเจอเครื่องหมายบวกนั่นแหละนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดรวมเครื่องมือที่สำคัญเลยนะคะของ Canva Docs นะคะ หรือว่าจะใช้วิธีในการ slash ก็ได้นะ อย่างที่คุณน้ำเคยนำเสนอไปใน สิบ เครื่องมือของ Canva เนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเราก็แค่เลือกใช้งานนะคะ ไปยังเมนูที่ต้องการนะ เดี๋ยวเราไล่กันไปในส่วนของเครื่องมือนะคะ ซึ่งเครื่องมือที่น่าสนใจตัวหนึ่งที่คุณน้ำคิดว่าต้องใช้งานเลยนั่นก็คือในส่วนของ Embed นะ การที่เราสามารถที่จะแปะลิงก์ใดๆ ก็แล้วแต่ของเราเนี่ยเข้ามาในเอกสารได้ อย่างเช่นคุณน้ำจะใส่ลิงก์เว็บไซต์เนี่ยนะคะ ก็แค่ copy link นะ แล้วก็ enter เนี่ย เราจะเห็นว่าหน้าของเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะมาปรากฏตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งเอกสารตรงเนี้ยนะคะ ผู้รับเอกสารเนี่ยสามารถที่จะคลิกลิงก์เพื่อเข้าหน้านี้ได้ด้วย หรือว่าใครมีในลักษณะของ Google Form อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ได้ เดี๋ยวคุณน้ำจะลองแปะลิงก์ในรูปแบบของคลิปวิดีโอดูบ้างนะคะ เดี๋ยวลองเอาเป็นคลิปเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของ Canva แล้วกันนะคะ ในช่องของ DesignMeee นะคะ หลังจากนั้นเลือก Embed นะ แล้วก็แปะลิงก์ลงไป ผลที่ได้ก็คือนี่เลยนะคะ คลิปวิดีโอของเราเนี่ยจะมาปรากฏที่หน้าเอกสาร Docs ได้ด้วยนะ เหมือนเราทำหน้าเว็บเพจดีๆเนี่ยเองเนาะ ไปต่อกันที่เครื่องมือที่น่าสนใจนะคะ ตัวที่ห้า นั่นก็คือการจัดการในส่วนของ Table หรือว่าตารางต่างๆนะ การจัดการเอกสารเนี่ยหลายๆคนน่าจะต้องใช้นะคะ ในส่วนของตารางเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างได้นะ โดยการเลือกเครื่องมือในเมนูได้เลย รวมไปถึงการใส่พวก pie chart หรือว่าแผนภูมิแผนผังต่างๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะ เลือกได้ในเมนูนะคะ หรือว่าจะเลือกจาก Element ก็ได้นะคะ แล้วก็ลากเข้ามาใส่เลย อันนี้ค่อนข้างง่ายมากๆเลย คือ Canva เนี่ยเขามีข้อดีในเรื่องของ Element หรือว่าองค์ประกอบที่มีอยู่เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถทำเอกสารได้ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ไปต่อกันที่กลุ่มเครื่องมือที่ หก นะคะ ก็จะเป็นพวก checklist หรือว่า bullet point ต่างๆ โดยเลือกจากเมนูตรงนี้เลยนะคะ รวมถึงการใส่พวกอีโมจิต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะสะดวกมากๆเลยนะ เพราะว่าเมนูเขารวมอยู่ที่จุดเดียวนะ นอกจากเครื่องมือที่ช่วยในการจัดการเอกสารพื้นฐานแล้วนะคะ มันก็ยังมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือเครื่องมือ Magic Write อันนี้ก็คือเขาจะใช้ระบบ เอ ไอ นะคะ เข้ามาช่วยเราในการเขียนคอนเทนต์ด้วยนะ เพียงแค่เราเขียนหัวข้อลงไปนะคะ ถ้าเกิดให้ดีก็ควรจะใส่ตัวเลขให้ด้วยนะ ตอนแรกเนี่ยคุณน้ำคิดว่าเขียนได้เฉพาะภาษาอังกฤษนะ ซึ่งระบบ เอ ไอ นะทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วแหละนะคะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าจะทดลอง เอ ไอ นะคะ ให้ลองเขียนเป็นภาษาไทยดูบ้าง โดยใส่หัวข้อภาษาไทยน้ำก็ทดลองไปหลายหัวข้อนะ เขาเขียนออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีแบบว่ายังไม่ stable บ้างนะ อันนี้น่าจะเป็นในช่วงการแบบทดลอง แล้วก็ในช่วงของการ develop ก็เลยลองใส่หัวข้อไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ ก็เลยออกมาเป็นเวอร์ชันภาษาไทย ซึ่งเท่าที่เราอ่านดูเนี่ยมันก็ได้น้ำได้เนื้อได้ใจความ แล้วก็ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะ คุณน้ำว่าต่อไปเนี่ยคิดว่าเอ่อเราอาจจะไม่ต้องจ้าง content creator แล้วแน่เลยนะคะ จ้าง เอ ไอ ในการช่วยทำก็พอนะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ผลเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ไปต่อกันที่เครื่องมือที่ แปด นะคะอันนี้ Canva ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ นั่นก็คือการจัดการเอกสารของเขาเนี่ยสามารถที่จะ convert หรือว่าแปลงไปเป็นงาน presentation ได้ภายในปุ่มเดียวนะ กดที่ convert ปุ่มขวาบนนะคะ งานเอกสารของเราเนี่ยนะคะก็จะถูกปรับมาเป็นสเกลของ Presentation โดยเราสามารถที่จะเลือกเทมเพลตต่างๆได้ หรือว่าเทมเพลตที่เหมาะกับแบรนด์ของเราได้นะคะ แต่ว่าการจัดหน้าเอกสารต่างๆ ในเวอร์ชันตอนเนี้ยของ Canva Docs เนี่ยนะคะยังอาจจะยังทำได้ไม่เป๊ะมากสักเท่าไหร่นะ เราก็อาจจะต้องมาจัดเองเพิ่มเติมนะคะ ทั้งในส่วนของการเป็น Presentation นะคะต่างๆด้วยนะ ไปต่อกันที่เครื่องมือรองสุดท้ายนั่นคือข้อที่ เก้า นะ อย่างที่บอก Canva นะคะ เป็นศูนย์รวมของ Source File ต่างๆ มากมายทั้งคลิปวิดีโอภาพนิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะค้นหานะคะรูปภาพหรือคลิปวิดีโอเพื่อเอามาประกอบงานเอกสารของเราได้ด้วยนะคะ อันนี้คือข้อเด่นหลักๆเลยแหละของ Canva Docs นะ คุณน้องว่าที่จะแตกต่างจาก Google Docs นะคะ ก็คือว่าเขามี Source File ที่เป็นแบบคลังของ Source File ที่ใหญ่มากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีไอเดียในการค้นหา Element หรือว่าองค์ประกอบใดๆเลยเนี่ยนะคะ ก็อาจจะใช้ DesignMeee eBook นะคะด้วยก็ได้นะ ก็จะมีคำค้นหาองค์ประกอบใหม่ๆนะคะ รวมถึงตัวอักษรแล้วก็เทมเพลตด้วยนะคะ พร้อมกับมินิเวิร์กช็อปนะ ให้ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ในกลุ่มปิด อันนี้ใครสนใจเดี๋ยวคุณน้ำทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะคะ ไหนๆพูดแล้วก็เลย tie in เข้ามาเลยแล้วกันนะ ไปต่อกันที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สิบ นะ ก็คือการส่งไฟล์เอกสารนะคะ ในส่วนนี้เราสามารถส่งได้ทั้งในรูปแบบของลิงก์นะคะ ซึ่งจะให้เขา วิวนะ หรือว่าเขาเรียกว่า preview อย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นเอกสารประมาณนี้นะ หรือจะเซฟเอกสารออกมาในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะ ในแบบไซส์ เอ สี่ นะ ก็สามารถนำไปปริ้นได้แล้วนะคะ เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยนะสำหรับ Canva Docs ที่คุณน้ำสรุป ใครฟังแล้วไปทดลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ เร็วๆเนี่ยคุณน้ำจะมี Canva หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ให้ทุกคนลงทะเบียนเรียนฟรีนะ ยังไงก็ฝากติดตามได้ใน ไลน์ at DesignMeee นะคะ มี อี สาม ตัวด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาเปลี่ยนไอเดียเป็นดีไซน์ และเพิ่มมูลค่าแบรนด์ได้ด้วยงานออกแบบกันกับ ดีไซน์มี ค่ะ บ๊ายบาย